คอนเทนต์นี้นะฮะเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to HereHem Rare Item Channel นะครับ Channel นี้เราจะมารีวิว comic แล้วก็ Movie Collection กันนะครับ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ Get Notification แล้วก็ See First ใน Facebook ได้นะครับผม ใครสนใจ Action Figure นะครับ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ 360 องศา love ๆเลยครับผม Domino จากเรื่อง Deadpool 2 นั่นเองนะครับ Artwork ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นปริ้นมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ทำให้เป็น glossy นะ เป็นเงาๆนะฮะ นี่ก็เป็น Marvel's Domino นะฮะ ชื่อตรงที่โดนขีดฆ่าทิ้งไปเนี่ยอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไรนะฮะ นี่ก็เป็น Marvel Legends Series Warning คำเตือนนะฮะ ชิ้นส่วนเล็กไม่ควรเอาเข้าปาก ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี 14 บวกนะฮะ ที่เป็น นะสำหรับผู้ที่มีอายุ 14 ขึ้นไป นี่ก็เป็นด้านบนนะฮะ Artwork ก็ เป็นสติกเกอร์ Deadpool นะฮะ มาแปะทับไว้ที่ Marvel Legends นะฮะ ก็เรียกได้ว่าสติกเกอร์นี่เป็นแบบเหมือนพับด้วยนะ พับตรงมุมนิดๆนะฮะกวนใช้ได้เลยทีเดียว ด้านล่างไม่มีอะไรมากครับผม บาร์โค้ดนู่นนี่นั่นนะฮะด้านข้างก็เป็น artwork ของ Domino นะครับ Domino จาก Deadpool 2 Silhouette นะฮะ นี่ก็เป็น artwork Domino เช่นกัน ประมาณว่าเป็นไอคอนนะฮะ มาแค่เงานะอะไรแบบนั้นนะ เท่ๆนะฮะ นี่ว่าอะไรเนี่ย Dead อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ Terman แต่เนี่ยอะไรเนี่ย Dead Right Terman หรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นชื่อของนาง ที่โดนขีดฆ่าทิ้งไปนะฮะ อีกด้านหนึงก็เป็น Silhouette นะฮะเป็นกราฟิก ที่เป็นเงาของ Domino นั่นเองครับผม ก่อนจะมาแกะกล่องนะครับ เราไปดูประวัติกันนิดนึงไหมฮะ bio ของ Domino นั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่า นางปรากฏตัวอยู่ใน Deadpool 2 นะฮะ ที่นอนอยู่ตรงนี้นะฮะ นอนทำท่าเซ็กซี่ แล้วก็ขาสลับกันเนี่ยนะฮะ Deadpool 2 ปี 2018 7.7 เต็ม 10 คะแนนครับผม Popular กำลังกราฟพุ่งขึ้นเลยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่า figure เพิ่งออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแน่ก็เลยป๊อปขึ้นมาเลยนะฮะ นี่ก็เป็น Domino ที่อยู่ใน movie นะฮะ เรียกได้ว่า เป็นชาวเขาเรียกคนผิวสีนั่นเองนะฮะนะ หรือว่า black people นั่นเองนะฮะ Zazie Beetz นะฮะ Zazie Beetz คือชื่อเขานั่นเองนะ ชื่อของนักแสดงนะฮะนี่ดูไม่เหมือน Domino เลยเนาะพอมาเป็นทรงผมแบบนี้นะฮะZazie Beetz ในหนังนะฮะก็จะเป็นผมแบบ afro นะฮะ afro นะ แถมให้นิดนึงฮะ นี่ Domino ที่อยู่ใน comic นะฮะ Marvel Comic นั่นเองนะฮะ แต่ Domino ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะเซ็กซี่เหลือเกินนะ แล้วก็เป็นคนขาวนะฮะ Domino ที่เป็น comic นะ เรียกได้ว่า ถูกใจ herehem นะฮะ herehem ถูกใจสิ่งนี้นะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะ เป็น story ของ Domino นะครับ เรามาแกะกล่อง Domino กันเลยดีกว่าครับผม แกะตรงด้านล่างแล้วกันนะ ก็เอา คัตเตอร์สกิดเทปกาวไปนิดเดียวนะฮะ เราก็น่าจะแกะได้แล้วนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่า เอาคัตเตอร์ดันๆตรงขอบตรงนี้ไปนะฮะ ถ้าใครจะแกะกล่องแบบ save กล่องนะฮะ ดันมุมไปนิดเดียวนะฮะ แล้วก็เปิดแบบ ชิลๆสบายๆเลยครับผม <laughs> ก็หงายหน้าขึ้นนะฮะ จะได้ไม่มีชิ้นส่วนร่วงลงนะ ก็ดึงออกแบบลิ้นชักครับผม ออกมาบูม นี่ก็เป็นด้านหลัง background ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นสีน้ำ ไม่ใช่น้ำตาล สีเทานะฮะ background สีเทาธรรมดา Domino ครับผมออกมาจากกล่องแล้วนะครับ แล้วก็แกะดูนะครับ ก็มีคำเตือนนะครับว่า นะคำเตือนโน่นนี่นั่น Shocking Hazard Small Part อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเกือบทุกภาษายกเว้นภาษาไทย นี่ก็เป็น background นะฮะของ Domino background package โลโก้ X-Men นั่นเองนะฮะ ผิวสีขาว นี่ก็เป็น Domino ครับผม ก็เรียกได้ว่าเราจะดูอะไรกันก่อนดี เรามาดู Portrait หรือว่าหัวที่ให้มาเปลี่ยนแล้วกันนะฮะ แม่ Domino นี่ให้หัวมา2หัวนะฮะ เป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายนะฮะ อยากจะให้มิสทีค ให้มา2หัวเหมือนกันเหลือเกินนะฮะ ก็มีความแกะออกยากอยู่พอสมควรนะ ต้องดันๆหน่อยนะฮะ โห ถ้าออกยากอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะแกะจากหัว figure มาเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ งั้นดูแบบ ใกล้ๆกันนะฮะ ก็นี่ก็เป็น accessory ที่แถมมาให้ครับผม หน้าตานางกำลังยิ้ม หน้าแบบว่า lucky จริงๆนะฮะ lucky girl อะไรอย่างเงี้ยนะ Deadpool ก็บอกว่า lucky มันไม่ใช่พลังพิเศษไม่ใช่เหรอนะฮะ นะ นี่ก็เป็น ปืนสั้นที่แถมมานะฮะ ปืนสั้นก็หน้าตาแบบว่าแปลกตาดีเหมือนกันนะ herehem ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มือที่ให้มาครับผม มือก็เป็นมือแบบมือถือปืนนั่นเองนะฮะ ส่วนมือที่ติดมากับ figure เนี่ยก็คือมือที่กำหมัดอยู่นะฮะ แล้วก็มีปืนนะฮะ ปืนที่ติดดาบไว้ตรงปลายนะฮะ ดาบปลายปืนหรือเปล่านะฮะ ให้มา2อันเลยนะฮะ นั่นก็เป็น accessory ครับผม เราลองแกะดูสักอันหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าตัวเนี้ย จะเป็นปืนที่ แปลกตาดีนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะฮะ แต่ว่า magazine เนี่ยกำลัง หลุดออกมานะฮะกำลังเปลี่ยน magazine หรือเปล่า หรือว่ามันยาวอย่างนี้ของมันอยู่แล้วนะฮะ ปืนชนิดนี้ นะฮะ โอเค ในส่วนอื่นๆ ก็ ครบถ้วนนะฮะ เกี่ยวกับ accessory แต่ herehem คงไม่ได้แกะนะครับผม เพราะว่ามันจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เรามาแกะ Domino ดูกันเลยดีกว่าครับผมโห รู้สึกว่าขานางเนี่ยจะ จมอยู่ในถาดพลาสติกนะฮะอ้อมีการ seal figure กันมาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยนะฮะก็เป็นวิธีที่ แปลกดีนะฮะ herehem เพิ่งเคยเห็นใน Marvel Legends นะฮะ งั้นเราเอาแขนออกก่อนแล้วกันนะฮะ ดันแขนทั้งสองข้างออกนะฮะ แล้วก็ ดันหัวแล้วกันนะ โอเค แล้วก็พอจากนั้นเราก็ค่อยเอาขาออกนะฮะ โอเคครับผมนั่นก็ ออกมาแล้ว Domino ของเรานะครับ โอ้ทรงผมนี่ translucent นะฮะ คือเป็นเขาเรียกว่าพลาสติกที่ มีความโปร่งใสนะฮะมีความใส แล้วก็เห็นไหมฮะ เวลาไฟสะท้อนจะเห็นเป็น จะเป็นการไล่สีนะฮะ สีก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มไปน้ำตาลอ่อนเห็นไหมฮะ เวลาไล่กับไฟนะ แม้กระทั่งดูทางตรงก็เหมือนกันนะฮะ ก็เป็น choice ที่ สวยงามกันเลยทีเดียวครับผม นี่ก็เป็น Domino Portrait นะฮะ ที่มากับ ตัว figure นะฮะ หน้าเรียกได้ว่าไม่ได้อมยิ้มไม่เหมือนในหัวเมื่อกี้นะฮะ หัวที่แถมมาจะเป็นหน้าอมยิ้ม อันนี้จะเป็นหน้าสีหน้าราบเรียบครับผม เรามาลองเทียบกับ ในหนังกันดูนะฮะ ว่าในหนังเป็นยังไงบ้างนะฮะ Zazie Beetz นะฮะ นี่นะฮะ Domino เป็นยังไงบ้างฮะ ก็มีความ ใกล้เคียงสูงมากนะฮะนะใกล้เคียงสูงมาก อาจจะมีบางจุดนะฮะ ในส่วนของปากหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ในส่วนของตานะฮะ ซึ่งนักแสดงเหมือนจะตาโตกว่านี้นะฮะ แล้วก็ตรงปากก็เหมือนจะปากใหญ่กว่านี้นะฮะ ปากจะนะริมฝีปากจะใหญ่ๆกว่านะฮะ นี่ก็เป็น portrait ที่ได้มา กับ figure เรามาลองดู portrait ที่มากับ มาเป็นแบบว่าหัวแถมเหมือนกันนะฮะ portrait หรือว่าหัวเปลี่ยนนั่นเองนะฮะ หัวนี้ก็มีความใกล้เคียงสูงเลยทีเดียวครับผม นั่นแหละนะฮะ ต่อมาเรามาดูกิมมิคของ Domino กันดีกว่านะฮะ ก็หัวหมุนได้ซ้ายขวานะฮะ แล้วมาดูว่า นางจะมีความ แหงนได้แค่ไหนนะฮะ จากทรงผมแอฟโฟรนะฮะ แหงนได้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ก้มได้ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วน ผงกไม่ใช่ผงกหัวเขาเรียกว่าหยักหัวนะฮะหยักหัวซ้ายขวานะฮะ โอเคแขนก็กางได้นะฮะ กางได้เยอะมากเลยทีเดียวครับผม สูงมากเลยนะฮะเนี่ยชอบตรงสร้อยที่นางมีความแบบว่ามีสร้อยนะฮะแล้วก็ปั้นออกมาเป็นสร้อยไปเลยนะฮะ ติดกับตรงแถวแถวนมเลยนะ <laughs> นะนี่แขนกลางออกแล้วก็ ไปข้างหน้าได้นะฮะแล้วก็ไปข้างหลังนะฮะ แล้วก็ double joint ไม่ใช่ double joint นะฮะขออภัย ก็เป็น single joint ที่ข้อศอกนะฮะ single joint ที่ข้อศอกแต่ว่า มีความเลย 90 องศานะฮะแล้วก็ข้อศอกตรงนี้เนี่ยหมุนได้นะฮะ ส่วนข้อมือนะฮะก็หมุนได้นะฮะข้อมือหมุนได้แล้วก็ up and down ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงราวนมเนี่ยนะฮะก็เป็น diaphragm joint นะฮะหมุนได้นะฮะ แล้วก็ ab crunch นะฮะเรามาดูว่า เงยได้เยอะเลยนะฮะถือว่าเป็น นะถือว่าเยอะนะเงยขนาดนี้ถือว่าเยอะ แล้วก็ลองก้มดูก้มตัวนะฮะก้มตัวก็ได้ประมาณนึงนะฮะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะ นั่นก็เป็น diaphragm นะฮะตรง mid section นะฮะ โอเคเรามาดูขากลางได้ประมาณไหนนะฮะยิมนาสติกหรือเปล่านะฮะอ๋อก็ถือว่า ไม่ได้ยิมนาสติกจ๋านะฮะแต่ว่าถือว่าทำได้เยอะมากเลยนะฮะ ที่น่าสนใจของ Domino ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ที่เห็นแบบ ชัดๆเลยนะฮะก็คือ pinless joint นะฮะ ไม่มี pin อยู่ตรงนี้นะฮะตรงหัวเข่านะฮะ ต้นขาก็หมุนได้นะฮะต้นขาหมุนได้ แล้วก็เตะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เตะประมาณนี้เตะไปข้างหลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ double joint ที่หัวเข่านะฮะแบบ pinless นะแต่ว่า นะส้นเท้านี่ไม่ได้แตะตูดนะฮะนะแตะไม่ถึงนะฮะโอเค นี่ก็เป็นรองเท้านะฮะโอ้โหเป็นสีทองสลับดำสวยงามเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ ข้อเท้านะฮะก็ down แล้วก็ up นะฮะแล้วก็ ankle pivot นะฮะหมุนข้อเท้าได้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนแน่นหน่อยนะลองดูอีกข้างหนึ่ง โอเคแต่ก็มี ankle pivot นะฮะเพียงแต่ว่าแน่นๆหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ อาจจะต้องไปใช้ไดร์เป่านะฮะ โอเคครับผมเราจัดท่าให้ Domino ตั้งกันดีกว่าครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช้เวลามากไหมในการตั้งนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ก็ตั้งได้แล้วนะฮะ ต่อมาเรามาดู Art of Compare กันดีกว่าครับผม เรามาเทียบสเกลกันนะฮะ Domino กับตัวอื่นๆนะฮะ figure ตัวอื่นๆในลายเดียวกันนะฮะ นี่ก็เป็น Cable ครับผม อยู่ในเรื่องเดียวกันนะฮะ เรียกได้ว่าเข้าทีมนะ เดินกันเป็นบอยแบนด์กันเลยทีเดียวนะฮะ ระหว่าง Domino Deadpool ก็ Cable นะฮะ X-Force Team อันนี้ก็เป็น Deadpool นะฮะ Movie 20 ปี ฉลอง 20 ปี Fox นะฮะ ก็เป็น Deadpool ที่อยู่ในเรื่องเดียวกันนะฮะ Deadpool 2 นั่นเองนะฮะ Deadpool นี่กำลังทำท่า Superhero Landing ล้อเลียนชาวบ้านเขาอยู่นะฮะ <laughs> โอเคครับผม ตัวต่อมานะครับที่อยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ ก็คือ Negasonic นะครับ Teenage Warhead นะครับ ชื่อยาวเลยทีเดียว negasonic teenage warhead นะครับ หรือว่าเรียกว่า Negasonic แล้วกันนะครับSuperhero Landing นะครับ เลียนแบบ Deadpool นั่นเองนะครับ โอเค ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ HereHem ภูมิใจนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ Emma Frost นั่นเองครับผมHereHem custom made เองนะครับ ก็เป็น Emma Frost เวอร์ชัน comic นะครับ Hellfire Club นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็ได้กล่องนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ยังไม่เห็นมี นะฮะให้เห็นในไทยมากนักนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามี pre-order หรือยังนะฮะ อาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะฮะ อาจจะยังไม่มีนะฮะ แต่น่าจะมีหรือเปล่านะฮะ ลองไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็น Batman Who Laughs McFarlane Toys นะฮะ DC Multiverse นั่นเองนะฮะ พี่ท็อต McFarlane ของเรานะฮะ บางคนก็เรียกพี่ บางคนก็เรียกน้านะ ก็เรียกได้ว่า มันเป็นช่องว่างระหว่างวัยหรือเปล่าฮะ <laughs> ต่อมานะฮะ เรามาให้เรตติ้งเจ้า Domino นี้กันดีกว่านะฮะ Domino ตัวนี้ เพื่อนๆคิดว่า น่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ดีฮะ จากคะแนนเต็ม10อ่ะ นางจะยืนได้ไหมนะฮะ นางยืนได้บ้าง นางยืนไม่ได้บ้างนะฮะ แล้วแต่นะ ก็ หักคะแนนไปจุดขยับแล้วกันครับผม จุดขยับก็ยังเป็น นะ single joint ที่ข้อศอกนะฮะ เรียกได้ว่าแต่ก็ bend ได้เยอะนะฮะ ถือว่า แปลกดีนะฮะ เป็น single joint แต่ bend ได้เยอะ ส่วน อย่างอื่นนะฮะ อาจจุดขยับเป็น1คะแนน ส่วนความเหมือนก็ ทำได้ดีนะ ถือว่าทำได้ดีและเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้เหมือนมากขนาดนั้นนะฮะ คือยังไม่ได้เหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะฮะนะ ถ้าเทียบกับเซซี่บีทที่เป็นนักแสดงนะฮะ แต่ก็ทำได้เหมือนสุดๆจริงๆแล้วครับผมเหมือนมากๆแล้วนะครับ herehem รู้สึกว่านักแสดงเนี่ยเขา นมเขาจะ <laughs> ตุ้มๆกว่านี้นะ กว่าตัว figure นะฮะตัว figure นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะค่อนข้างที่จะเหมือนโดน scale down ลงนะฮะ <laughs> นั่นแหละนะฮะก็ จุดขยับ1คะแนนนะฮะส่วนการปั้น1คะแนน herehem ก็คิดว่าน่าจะ8เต็ม10นั่นแหละกันครับผม ก็เพื่อนๆคิดเห็นว่า Domino ตัวนี้กดได้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเคครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ herehem ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ